ไม่ใช่เป็นชื่อนักร้ออันนี้เป็นการเล่นมันจะเปลี่ยนอ๋ออันนี้หนาเร็วอ่ะกี้แกเาอีดนตีอ่ะีแกนี่น่นี่ะอยังไม่ได้เลยาโอไดรู้ไหมดูขนาดเยนได้หรือคุณคุณพูดถูกไหมใคร Sorry.